ไปดูเรื่องราวของการจับกุมนะคะแล้วก็ตรวจยึดยาบ้ากว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน เม็ดมูลค่าของกลางกว่า ห้า ล้านบาทค่ะซึ่งวันนี้ตำรวจรถไฟหาดใหญ่ได้เข้าตรวจยึดได้ขณะที่รถไฟคันนี้นะคะเข้าเทียบชานชาลาที่สถานีรถไฟหาดใหญ่ค่ะ ช่วงบ่ายวันนี้ตำรวจรถไฟหาดใหญ่ร่วมกับตำรวจกองปราบและก็ชุดสืบสวนตำรวจท่องเที่ยวหาดใหญ่ค่ะร่วมกันจับกุมยาบ้านะคะจำนวน เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อย เม็ดมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาทซึ่งซุกซ่อนเอาไว้ในกระเป๋าเป้สีดำและวางเอาไว้บนชั้นวางสัมภาระบริเวณตู้โดยสารที่ สิบเอ็ด ของขบวนรถเร็วที่ หนึ่งหกเก้า กรุงเทพยะลาและถูกเจ้าที่ตรวจพบขณะรถวิ่งเข้าสู่สถานีรถไฟหาดใหญ่ค่ะเนื่องจากพบว่าถูกทิ้งเอาไว้โดยไม่มีใครแสดงตนเป็นเจ้าของจึงได้เข้าตรวจค้นและก็พบยาบ้าจำนวน สิบแปด มัดอยู่ในกระเป๋ามีทั้งที่ยัดเอาไว้ในกล่องขนมห่อผ้าอนามัยแล้วก็ปิดทับด้วยเครื่องใช้ส่วนตัวทั้งเสื้อผ้าและก็น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะเพื่อป้องกันเจ้าที่ขอตรวจค้นและก็พบพิรุธ ทางด้านพันตำรวจโทชาญสราวุธแสงอรุณสารวัตรสถานีตำรวจรถไฟหาดใหญ่เปิดเผยค่ะว่าจากการตรวจสอบกระเป๋าเป้ใบนี้พบว่ามีชายต้องสงสัยนำขึ้นมาจากสถานีรถไฟหัวลำโพงแล้วก็ปลายทางน่าจะอยู่ที่จังหวัดยะลาแต่ขณะที่รถเข้าจอดที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่และตำรวจรถไฟได้ขึ้นไปตรวจความเรียบร้อยและหาสิ่งผิดปกติบนขบวนรถจึงพบเข้ากับกระเป๋าต้องสงสัยใบนี้วางอยู่และสอบถามแล้วไม่มีใครแสดงตนเป็นเจ้าของค่ะจึงได้เข้าตรวจค้นอย่างละเอียดจนพบยาบ้าซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเป้ดังกล่าวซึ่งเจ้าที่บอกว่าตอนนี้กำลังเร่งสอบสวนขยายผลไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องและก็เจ้าของยาบ้าล็อตนี้ต่อไปนะคะว่าใครเป็นคนนำขึ้นมาวางค่ะ